สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญมีนา 65 นะครับ โจทย์ให้จุด A จุด B จุด C และจุด D อยู่ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติ เมื่อ x เป็นจำนวนจริง ถ้าเวกเตอร์ AB ตั้งฉากกับเวกเตอร์ CD แล้วขนาดของ AD เท่ากับเท่าใด ในการบอกว่า AB ตั้งฉากกับ CD นะครับ ถ้าเราบอกว่า u v เท่า u ตั้งฉากกับ v ถ้า u ตั้งฉากกับ v แล้วแปลว่า u v ต้องเป็น 0 แต่ถ้า u v เป็น 0 แล้วเราสามารถบอกได้ว่า u อาจจะเป็นเวกเตอร์ 0 v อาจจะเป็นเวกเตอร์ 0 หรือ u ตั้งฉากกับ v ก็ได้นะครับ ในที่นี้ถ้าหากบอกว่า โจทย์บอกมาว่า AB ตั้งฉากกับ CD แปลว่า AB CD ต้องมีค่าเท่ากับ 0 ในการสร้างเวกเตอร์จากจุดนะครับ เวกเตอร์ AB ต้องเกิดจาก xb ลบ y ลบ xa yb ลบ ya แล้วก็ zb ลบ za อันนี้คือการสร้างเวกเตอร์ ดังนั้นในที่นี้ถ้าหากว่าเอา a b พี่แบงค์จะเอา b ตั้งลบด้วย a ก็คือ1ลบ0ลบ1ลบ3 0ลบ2 dot กับเวกเตอร์ CD ก็เอา d ตั้งลบด้วย c ก็คือ x ลบ2 5ลบลบ1แล้วก็1ลบ3CD นะครับ ขอโทษที5ลบ1นะครับ ไม่ใช่ลบลบ1ไปมองผิดตัว แล้วก็ตัวนี้1ลบ3ดังนั้นตัวนี้ออกมาคือ1ลบ4แล้วก็ลบ2เอามา dot กับตัวนี้คือ x ลบ2 4แล้วก็ลบ2ในการ dot กันของเวกเตอร์ถ้าหากว่า u คือ ai บวก bj บวก ck v คือ di บวก ej บวก fk ถ้าหากว่าเอามา dot กัน u v สามารถหาจาก ad บวก be บวก cf ก็คือเอาสัมประสิทธิ์คูณกัน หรือไม่ก็เป็น fu fv แล้วก็ cos theta ในที่นี้ถ้าพี่แบงค์เอาสัมประสิทธิ์คูณกันก็คือ1คูณ x ลบ2บวกกับลบ4คูณ4บวกกับลบ2คูณลบ2ดังนั้นคือ x ลบ2ลบ16บวก4เท่ากับ0ดังนั้น x ก็เลยมีค่าเท่ากับ14ทีนี้โจทย์ถามหาเวกเตอร์ขนาดของเวกเตอร์ AD ถ้าหาเวกเตอร์ AD คือ d ลบด้วย a ตัวนี้คือ x ลบ0 5ลบ3 1ลบ2แต่ x คือ14ไปแล้ว ดังนั้นตัวนี้คือ14 2แล้วก็ลบ1ในการหาขนาดของเวกเตอร์ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการหาขนาดของเวกเตอร์ขนาด u จะเท่ากับ square root a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2ดังนั้นขนาดของเวกเตอร์ AD ในที่นี้เลยกลายเป็น square root ของ14กำลัง2 2กำลัง2แล้วก็ลบ1กำลัง2ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น196บวก4บวก1หรือก็คือ root 201 201นะครับคำตอบก็เลยตอบข้อ4จริงๆข้อนี้เป็นโจทย์เวกเตอร์เรื่องของการ dot ธรรมดานะครับหาค่า x มาเอา x มาทำเป็นเรื่องของเวกเตอร์ AD แค่นี้เองตอบข้อ4ครับ